สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบหลังจากที่พีใช้งานทั้งสองตัวมาสองเดือนกับเจ้าตัว TCL สามศูนย์ ห้า จี กับเจ้าตัว Realme สิบ ที ห้า จี กับมือถืองบที่พีซื้อมากับราคาไม่เกิน สามพัน นะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้บางทีของมันอาจจะหมดแล้วนะครับผมถ้าของหมดพี่ขอแนะนำกับโทรศัพท์มือถือที่สเปคบอกแล้วมีความใกล้เคียงกันแล้วก็มีความคุ้มค่าผมด้านล่างคลิปนี้ผมเช่นกันว่าจะเป็นตัวเรทมือถือที่ราคาไม่เกิน ห้าพัน เจ้าตัว Redmi Note สิบสาม หรือเจ้าตัว Poco เอ็ม หก Pro หรือว่าเรทราคา สี่พัน เจ้าตัว เอ็ม หก นะครับหรือว่ารุ่นต่างครับหรือว่าตัว Realme ราคา สามพัน นะครับผม เจ็ดร้อย บาทใต้คลิปนี้ให้บอกเลยว่าตัว Realme สิบเอ็ด เอ็กซ์ ห้า จี ก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันผมตัวนี้เนาะวันนี้พี่ผมจะมาให้ดูว่าหลังจากพี่ใช้งานทั้งสองนี้มันเป็นไงว่าระหว่างตัว ที แอล ผม สามศูนย์ ห้า จี กับสเปคผ่อนพี่ผมจะขอพูดถึงสเปคก่อนว่าเฮ้ยสเปคทำไมรู้สึกว่าราคาเรทไม่เกิน สามพัน มันจะมีความคุ้มค่าคุ้มราคามากผมด้านหลังผมกล้องคือความชัดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านครับกับดีไซน์บอกเลยว่าดีไซน์มีความสวยงามมากเลยครับตัวนี้หน้าจอผมเป็นหน้าจอแบบ AMOLED คือเป็นหน้าจอที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยสีสันของหน้าจอคือมันสวยงามมากๆครับผมหน้าจอ AMOLED ผม refresh หกสิบ เฮิร์ตซ์ Full เอช ดี Plus สำหรับพี่ถือว่าเป็นมือถือที่หน้าจอสวยมากครับผมตัวนี้พี่อัปเดตเป็นตัว Android ผมเวอร์ชันล่าสุดตัวนี้ก็คือเราผมสามารถอัปเดตเป็นตัวนะครับ Android สิบสอง ผมตัวนี้เป็น ซี พี ยู ที่พี่รู้สึกว่า ซี พี ยู คือดีมากผมตัวนี้ Dimensity เจ็ดร้อย ครับผมตัวนี้แล้วก็ความจุอยู่ที่ หกสิบสี่ แรม สี่ จิก ผมตัวนี้กล้องหน้าเลนส์ Ultra Wide ผมตัวนี้ สิบสาม ล้านกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านบอกเลยว่าตัวสเปคกล้องกล้องคุณภาพดีมากครับเป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่า ที ซี แอล สามศูนย์ ห้า จี คุณภาพของรอมของกล้องถือว่าดีมากขอชื่นชมเลยว่าสเปคเรื่องกล้องที่พี่ใช้งานมาถือว่าสเปคคือดีมากครับผมนี่ครับอันนี้ผมพี่ให้ดูกันว่าสเปคบอกเลยว่า body มีความสวยงามครับถ้าของหมดนะครับผมพี่ขอไปจริงๆด้วยบอกเลยว่าเป็นมือที่ใช้งานมาคือมันคุ้มค่าจริงหน้าจอสวยแล้วก็กล้องถือว่าดีมากด้านข้างมีปุ่มสแกนนิ้วมือผมตัวนี้นะครับนี่กล้องหน้าผมแบบกล้องหน้าเป็นแบบกล้องหน้าแบบตัวหยดน้ำนะครับผมตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมือถือที่สับพีรู้สึกว่า body ในการจับถือว่าดีมากครับอันนี้ขอชื่นชมเลยว่า body มีความสวยมากผมสำหรับเจ้าตัว Realme สิบ ที ห้า จี สับพีนะผมเป็นมือถือที่ดีไซน์ออกแนวสวยงามครับเวลาจับครับมันจับง่ายแล้วก็ด้านข้างมีปุ่มสแกนนิ้วมือครับซึ่ง Realme ในปีนี้ทำหน้าจอออกมาสับพีหน้าจอ ไอ พี เอส สปีเนาะระหว่างตัว AMOLED กับ ไอ พี เอส เนาะ ไอ พี เอส ผมจะสีสันไม่ได้จัดจ้านเท่า AMOLED นะครับผมตัวนี้แรมสี่จิกเท่ากันนะผมตัวนี้เป็น Android สิบสาม นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ ครับเป็น Android สิบสาม เป็น Realme ยู ไอ สี่จุดศูนย์ ครับ แรมมาผมตัวนี้สี่จิกบวกเพิ่มสี่จิกกล้องหน้า แปด ล้าน อันนี้กล้องหน้า สิบสาม ล้าน กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านเท่ากันนะครับผมในส่วน ซี พี ยู เนาะตัวนี้ใช้ตัว Dimensity แปดสิบ นี่ครับผมหนึ่ง แปดหนึ่งศูนย์ Octa Core รู้สึกว่าความเร็วในการเล่นเกม มันจะมีความเร็วในการเล่นเกมที่มีความเสถียรมากกว่าซีรีส์เจ็ดร้อย แต่พี่รู้สึกว่าเล่นเกม อาร์ วี พี่ปรับ หกสิบ เฟรม ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายผมในการเล่นเกมเนาะในส่วนแบตเนาะทั้งคู่ผมแบตให้มาสับพีรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เพียงพอนะแบตถือว่าแบตระดับที่พี่ว่าหนึ่งวันใช้งานก็ถือว่าเพียงพอนะครับผมตัวนี้เนาะนี่ครับไม่ให้ดูผมในส่วน fast charge ผมตัวนี้ support ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ในส่วนตัวนี้ fast charge คือ สิบแปด วัตต์ ส่วนตัว P ความเร็วในการชาร์จก็ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ผมในการใช้งาน ในส่วนกล้องหน้า skin tone ของ Realme สิบ ที ห้า จี กล้องหน้าก็ถือว่าคุณภาพดีมากครับผม ในส่วนตัวที่เป็นตัว ที แอล ตัวที่เป็นแบบ สามศูนย์ ห้าจี กล้องหน้าจะมีเลนส์ที่เป็นมุมกว้างมากกว่านะครับผมในส่วนของกล้องหน้าเนาะสับเลนส์กล้องหลังเนาะแล้วแต่คนชอบครับใครชอบแนวสมจริงไปตัว ซี ซี แอล ใครชอบแนวแบบปรับสีผิวง่ายๆครับผมไปตัวที่เป็นตัว Realme ครับนี่ครับพี่ให้ดูก่อนว่าหน้าจอครับนี่ครับหน้าจอคืออันนี้จะเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์อันนี้ หกสิบ เฮิร์ตซ์ในส่วนพี่คิดว่า ROM นะผมทัวทั้งคู่ถือว่าหน้าจอในการ touch ในการกดก็ถือว่าดีครับผมในการใช้งานทั้งคู่ผมนี้ให้ดูครับผม ครับอันนี้สเปคกล้องผมให้ดูก่อนว่ากล้องหน้าผมนี่ครับมันจะมีความไวผมตัวนี้นี่ครับให้ดูเลยในการถ่าย นี่ปึ๊บ นี่ครับอันนี้กล้องหน้าผมที่พีไปสัมผัสมาก็ถือว่าตัว Realme ก็สวยตัวที่เป็นตัว ที ซี แอล ก็สวยครับถือว่ากล้องหน้ามีคุณภาพระดับที่ดีพอสมควรนะที่พีรู้สึกว่าดีครับผมตัวนี้นี่ครับ ซี ซี แอล ครับผมจะมีเลนส์มุมกว้างที่มากกว่าในกล้องหน้าผมสับกล้องหลังก็จะนี้แนวในอับสมจริงอะกล้องหน้าซึ่งพี่ก็ชอบ skin tone ทั้งสองตัวครับในส่วนกล้องหลังเนาะแล้วแต่คนชอบครับใครชอบแนวแบบแนวไทยง่ายๆเนาะตัว Realme จะมี เอ ไอ ในการปรับเพราะว่าทั้งคู่ผมใช้ เอ ไอ ในการปรับในการถ่ายรูปครับก็ถือว่าคุณภาพดีพอตัวนะผมทั้งคู่เนาะถือว่าพีใช้งานมาก็ถือว่าดีครับผมซึ่งพีรู้สึกว่าพีพกพาไปใช้งานทั่วไปหรือว่าไปท่องเที่ยวพีก็ใช้ทั้งสองตัวนี้ผมใช้งานจริงมาก็ถือว่าเป็นมือถือที่คุณภาพกล้องถือว่าโอเคครับกล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน คุณภาพมีความใกล้เคียงผมในส่วนลำโพงเนาะถ้าลำโพงจริงเนาะ ที ซี แอล ผมลำโพงก็ถือว่ามีความเสียงดังลำโพงตรงๆเลยเนาะถ้าฟังจริงครับพี่รู้สึกว่าลำโพงมันมีความใกล้เคียงกันมากครับผมในเรื่องเสียงนะครับนี่ครับ ดูครับเรื่องเสียง
Even when you feel slow, you can still go.
นี่ครับ
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go.
นี่ครับผมตัว ที ซี แอล ก็ถือว่าลำโพงดีครับ แต่ตัวที่เป็น Realme ลำโพงสามารถเปิดได้สูงสุดคือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
No hope, you can still go.
นะครับ นี่ครับ
I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
นี่ครับสำหรับพี่นะรู้สึกว่าคุณภาพมันมีความใกล้เคียงกันมากเรื่องเสียงผมมาดูว่าเฮ้ยหน้าจอมันเป็นไงบ้างเนาะพี่ให้ดูผมว่าหน้าจอมันแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ นี่ครับพี่ให้ดูกันว่าหน้าจอมันแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ นี่ครับให้ดูหน้าจอนะครับผมปึ๊บ นี่ครับ หน้าจอหน้าจอทั้งคู่ผมพี่จะขอเปิดสูงสุดซึ่งพี่เปิดสูงสุดทั้งคู่นี่ครับหน้าจอสามารถ support ตัวนี้ก็คือนี่ครับ สอง เค หกสิบ เฟรม ในส่วนตัวเจ้า ที ซี แอล ผมเปิดได้สูงสุดคือ สอง เค หกสิบ เฟรม เท่ากันเพราะว่าตระกูล ซี พี ยู ของ Dimensity เหมือนกันนะครับผมทั้งสองตัว นี่ นี่ครับสีสันของหน้าจอครับ นี่ครับถือว่าสีสันก็ดีครับผมแต่ก็ไม่สู้ตัว ที ซี แอล เนาะ ที ซี แอล เป็นหน้าจอแบบ AMOLED ครับถือว่าสีสันและ skin tone ถือว่าดีมากและคุณภาพสพีก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับทั้งสองตัวนี้นี่ เอาตรงนะถือว่าใช้งานดีครับแต่สีสันก็ไม่สู้ตัว ที ซี แอล ครับผมรู้สึกว่า ที ซี แอล นะ ROM ถือว่าในการใช้งานนี่ครับอันนี้ความเร็วอินเทอร์เน็ตนะอาการค้างไม่ได้เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับอยู่ที่อินเทอร์เน็ตเนาะบางทีมันดาวน์โหลดข้อมูลไม่ทันนะครับผมถ้าเราเปิด หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี้ยมันจะสามารถดาวน์โหลดข้อมูลได้อย่างเพียงพอแล้วก็ไม่มีการกระตุกนะครับผมเพราะว่าหน้าจอ Full เอช ดี Plus ครับผมเราเปิดแค่ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ พี มันก็สบายหายห่วงครับอันนี้ในส่วนหน้าจอผมให้ดูเลย นี่ ครับในส่วนการแบ่งนะผมตัว partition หรือว่าการแบ่งครึ่งหน้าจอเนาะทั้งคู่ผมสามารถแบ่งหน้าจอได้เหมือนกันนะครับนี่ก็ถือว่าดีมากครับผมในการแบ่งหน้าจอ ซึ่งพี happy มากกับการแบ่งหน้าจอครับรู้สึกว่าการแบ่งหน้าจอมันแบ่งง่ายผมตัวนี้นะครับปึ๊บ แบบนี้ปึ๊บแบบนี้เห็นไหมว่ามันแบ่งหน้าจอได้อย่างง่ายเลยผมตัวนี้เนาะที่พีใช้งานมาก็ถือว่าเป็นมือถือที่คุณภาพดีผมในการโคลนแอปทั้งคู่ผมสามารถโคลนแอปได้เช่นกันนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ ซึ่งสัพพีรู้สึกว่าในการใช้งานทุกอย่างครับผมมันสามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอนะครับโคลนแอปได้เหมือนกันครับผมทั้งคู่สามารถโคลนแอปได้นะครับแล้วก็แบตก็หนึ่งวันเล่นเกม อาร์ วี แบบหกสิบเฟรมทั้งคู่มีความเร็วไม่ได้แตกต่างกันมากครับผมในการใช้งานพี่ผมจะขอแนบลิงก์กับมือถือสุดคุ้มถ้าของมันหมดพี่ขอไปจริงๆผมสวัสดีขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe สมสวัสดีขอบคุณครับ